Hello, good afternoon, student. How are you today? Today I would like to show you about the introduce yourself. การแนะนำตัวเองนะคะ การแนะนำตัวเองก็จะมีสื่อถึงชื่ออายุนะคะสถานที่เราอาศัยอยู่ For example, my name is จีรนันท์พิมพ์เวียงคำ. You can call me หนิง บอกชื่อจริงเลยค่ะ บอกชื่อเต็มๆนะคะ Full name and nickname. I am student at Phetkasem Management Technological College บอกสถานที่ที่เรากำลังศึกษาอยู่ อย่างพวกเราเรียนอยู่ที่การจัดการเพชรเกษม เราจะบอกว่า I am a student at ตามด้วยสถานที่นะคะ I am studying in vocational certificate อันนี้บอกระดับชั้น I am studying in vocational certificate 1/16 1/17. My major is hotel and tourism บอกสาขาที่เรียน My major is hotel and tourism เรียนสาขาโรงแรมและการท่องเที่ยว ถ้าเราเรียนสาขาพาณิชยการเราจะบอกว่า My major is commerce สาขาคอมพิวเตอร์กราฟิกคอมพิวเตอร์เราจะบอกว่า My major is graphic computer นะคะ ต่อไปเราจะบอกว่างานอดิเรกที่เราชื่นชอบ My hobbies are reading a book and watching movie. My hobbies are reading a book and watching movie อันนี้บอกงานอดิเรกที่เราชื่นชอบและบอกว่าถ้าเรามีมากกว่า 2 เราจะเปลี่ยน hobby จากเปลี่ยน y เป็น i แล้วเติม es นะคะ My hobbies are reading a book and watching movie. I am 16 years old บอกอายุ I live in Bangkok. I live in Bangkok คือฉันอาศัยอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะคะ ถ้าเป็นจังหวัดที่เราอาศัยอยู่ในนครปฐมเราก็จะบอกว่า I live in นครปฐม I live in สมุทรสาคร province. My favorite subject is English. My favorite subject is English. อันนี้สามารถเปลี่ยนวิชาที่เราชื่นชอบได้เลยนะคะ เช่นนักศึกษาอาจจะชอบ My favorite subject is Thai Thai language นะคะ sport art นะคะ เราก็จะบอกว่า My favorite subject is art มาดูอนาคตค่ะ In the future, I want to be a teacher. ในอนาคตอยากจะเป็นครู In the future, I want to be a soldier. I want to be a policeman. I want to be a doctor. สามารถพูดได้เลยนะคะ My favorite sport is playing football นะคะ volleyball or basketball อันนี้ depend of you แล้วแต่หนูเลยนะจ๊ะ สามารถบอกได้เลยว่าเราชอบเล่นอะไรนะคะกีฬาที่เราชื่นชอบ และสุดท้ายที่จะมีเป็นประโยคในการแนะนำนะคะในเรื่องของอาหาร My favorite food is green curry. My favorite food is green curry อันนี้สามารถบอกชนิดของอาหารได้เลย อาจจะบอกว่าชอบสลัดนะคะ some fruit เอาวันนี้ depend of you เหมือนกันได้เยอะเลยนะคะ ก็วันนี้ก็โอเค thank you for your kind attention ขอบคุณสำหรับการรับชมรับฟังนะคะ เจอกันครั้งหน้า see you, bye bye.